สุขสันต์วันอาทิตย์ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม 2566 ขอให้โชคดีทวีสุขทวีทรัพย์ สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันอาทิตย์สวัสดี ขอให้มั่งคั่งมั่งมี โชคดี ร่ำรวย วันนี้จะพาไปส่องหุ้น Polyplex หน้าเว็บไซต์ polyplexthailand.com ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กไปหน่อย เดี๋ยวขยายนิดครับ เกี่ยวกับเรา Polyplex Group เป็นผู้ผลิตแผ่นฟิล์ม PET ชนิดบางที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ในโลก แผ่นฟิล์มโพลีเอสเตอร์ที่ Polyplex ผลิตได้แก่แผ่นฟิล์ม PET ทั้งชนิดบางและชนิดหนาที่มีความหนาและพื้นผิวต่างๆ เพื่อให้ครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลาย Polyplex ผลิตแผ่นฟิล์มพลาสติกหลากหลายประเภทจากสารขั้นต้นทางเคมีหลายชนิด ทั้งแผ่นฟิล์มเรียบแบบมาตรฐาน และแผ่นฟิล์มมูลค่าเพิ่มหลายประเภท ทั้งแบบเคลือบนอกสายการผลิต และเคลือบอลูมิเนียม ส่วนรายละเอียดที่ปรากฏในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ Polyplex บริษัท Polyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแผ่นฟิล์ม PET ชนิดบาง ในวงเล็บแบบเรียบและเคลือบอลูมิเนียม เม็ดพลาสติก แผ่นฟิล์ม PET ชนิดหนา ในวงเล็บแบบเรียบ แผ่นฟิล์มเคลือบอัดขึ้นรูป แผ่นฟิล์ม CPP ในวงเล็บแบบเรียบและเคลือบอลูมิเนียม ฟิล์มเคลือบซิลิโคน และแผ่นฟิล์มเป่า ในวงเล็บ blown PP ฟิล์ม offline coated ฟิล์มโฮโลแกรม ในวงเล็บ holographic film หน้าเว็บก็มีรายละเอียดต่างจากคลิปใน part ที่ 1 นะครับ สถานที่ตั้งบริษัทก็อยู่ที่แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ข้อมูลผู้ถือหุ้นในปัจจุบันนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ผู้ถือหุ้นทั้งหมด 6,943 คน เป็นรายย่อย 5,318 คนคิดเป็น free float 48.98% หุ้น Polyplex ก็มีผู้ถือหุ้นใหญ่คือลำดับที่ 1 Polyplex Asia PTE Limited ถือหุ้น 33.74% ลำดับที่ 2 Polyplex Corporation Limited ถือหุ้น 17.19% นอกจากนั้นก็เป็นบุคคลก็มีไทย NVDR จำกัดเข้ามาถือหุ้นด้วย 2.58% ราคาหุ้น PTL ลดลงมากอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นร่วงลงมา เนื่องจากงบผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 บริษัทขาดทุนเยอะที่บอกว่าเป็นไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 ก็เพราะว่าหุ้น PTL เนี่ยนับไตรมาสไม่เหมือนกับหุ้นอื่นๆเขานะครับ จะเหลื่อมกับของหุ้นอื่นๆตามปกติไป 1 ไตรมาส ปกติหุ้นอื่นก็จะประกาศผลไตรมาสที่ 2 แต่ โพลีเพล็กซ์ นี่ประกาศแค่ไตรมาสที่ 1 เหลื่อมกันไป 1 ไตรมาส ก็อย่างงงนะครับ ผลประกอบการของหุ้น PTL หรือ โพลีเพล็กซ์ ก็ยังไม่อัปเดตครับ ตรงนี้ยังสิ้นสุดแค่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2566 แต่ว่าไตรมาสที่ 1 ของปี 67 นี่ออกแล้ว ประกาศเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนดูกราฟนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ดูกราฟใน part ที่ 1 ขอแนะนำว่าให้ไปดูก่อน ก็จะได้มีความเข้าใจต่อเนื่องมาจนถึง part ที่ 2 นี้ครับ ข้อมูลของบริษัท ปัจจุบันหุ้น PTL มีค่า PE 5.75 PBV 0.63 ปันผล 6.94% ROA 10.06% ROE 11.35% DE ratio 0.33 EPS 2.33 ค่าเบต้า 1.14 หุ้น PTL ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มของสินค้าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ ค่า PE ของหุ้น PTL นี่ก็อยู่ค่อนข้างต่ำแล้ว ส่วนค่า PBV ก็ต่ำ ปันผลดีเยี่ยมครับ เกินกว่า 5% ROE กับ ROA ก็เกิน 10% ขึ้นไปถือว่าดี DE ratio 0.33 บริษัทมีหนี้น้อยมากครับ ไม่ถึงครึ่งเท่า ส่วน Earning per share นี่อยู่ที่ 2.33 ก็ดีครับ ราคาหุ้นเมื่อเทียบกับเซ็ตก็มีความผันผวนไม่มากครับ ผันผวนพอๆกัน งบผลประกอบการของ PTL ดูไม่ดีเลยนะครับ ไตรมาส 3 ที่ผ่านมาจากกำไรกลายมาเป็นขาดทุน ส่วนไตรมาสที่ 4 จากกำไรก็มีกำไรลดลง ไตรมาส 3 นี่แย่หน่อยนะครับ จากกำไรที่ 1,122 ล้าน กลายมาเป็นขาดทุน 43 ล้าน ส่วนไตรมาสที่ 4 มีกำไร 976 ล้าน กำไรลดลงเหลือ 69 ล้าน แย่ทั้ง 2 ไตรมาส ส่วนประกาศผลไตรมาสที่ 1 ของปี 67 นะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 1 ของปี 66 จากเดิมตรงนี้นะครับ กำไร 1,153 ล้าน กลายมาเป็นขาดทุน 87 ล้าน ข้อมูลยังไม่ได้อัปเดตเป็นช่องตัวเลข แต่ว่าไปเปิดในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือ ไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 ของปี 66 งบไม่ดี แล้วก็ไตรมาสที่ 1 ของปี 67 งบก็ยิ่งไม่ดี ขาดทุนเยอะซะด้วย ส่วนการปันผลก็เพิ่งจะขึ้นเครื่องหมาย XD ไปเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม จะจ่ายปันผลในวันที่ 24 สิงหาคม ด้วยอัตราเงินปันผล 27 สตางค์ต่อหุ้น เรื่องปันผลนี่ดีมากครับ หุ้น โพลีเพล็กซ์ แต่ว่าราคาหุ้นนี่ก็ร่วงเอาร่วงเอา ราคาร่วงลงมาจนปัจจุบันนี่ถูกกว่ามูลค่าจริง 37% มูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ 21 บาท 23 สตางค์ 21 บาท 23 สตางค์นี้อยู่ตรงไหน ก็อยู่บริเวณนี้ครับ ต่ำกว่า 22 ลงมานิดนึง ตรงนี้เป็นกราฟใน Time Frame Quarter ซึ่งไปส่องดูหุ้น PTL เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ราคาหุ้นขณะนั้นอยู่ที่ 16 บาท 80 สตางค์ แล้วราคาก็ร่วงลงมา 2 ไตรมาสแล้ว กราฟนี้ก็เป็นกราฟในคลิปวิดีโอของ PTL เมื่อ part ที่ 1 ในช่วงนั้นนี่ราคาหุ้นกำลังพักตัวที่ 15 บาท 40 สตางค์ แล้วก็มีการเด้งมีการ rebound ขึ้นไป หุ้นยืนตัวได้สวย น่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ตั้งแต่ 10 พฤษภาคม 2566 แล้ว หลายคนก็ช้อนซื้อบริเวณนี้นะครับ มีกระเด้งเขียวขึ้นมาแท่งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นก็ร่วงลงไป สาเหตุที่ร่วงนี้ก็เป็นเพราะงบผลประกอบการครับ เดี๋ยวเราไปย้อนดูในกราฟของปัจจุบัน กราฟหุ้น PTL ในปัจจุบันครับ ย้อนไปสักหน่อยหนึ่ง หุ้น โพลีเพล็กซ์ เคยขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ตอนนั้นราคาหุ้นยังไม่อยู่ในวิกฤตนะครับ ถึงแม้จะขึ้น XD มีการจ่ายเงินปันผล ราคาหุ้นก็ดีดขึ้น แล้วก็ทรงตัวอยู่ในราคาประมาณ 25 บาท อย่างสวยเลย ช่วงบริเวณนี้ครับ มีข่าวว่าบริษัท IVL จะมาซื้อหุ้น PTL มันก็แค่เป็นข่าว ไม่ได้เป็นความจริง ผู้บริหารของบริษัท PTL ก็บอกว่า no comment ส่วนนักเล่นหุ้นเทรดเก็งกำไร ก็เก็งกำไรตามข่าวครับ ราคาเปิดกระโดดขึ้นไปเลย มีแก็บตรงช่วงนี้ช่องใหญ่ๆ แต่หลังจากข่าวคราวเงียบหายไป ราคาก็ร่วงลงมา ถัดมาถึงช่วงนี้ครับ เป็นช่วงประกาศงบไตรมาสที่ 3 ของปี 66 ผลประกอบการออกมาไม่ดีครับ วันถัดมาราคาหุ้นร่วงลงมาเลย จาก 25 บาท ร่วงลงมารวดเดียวถึง 20 บาท มูลค่าหุ้นหายไป เห็น 5 บาท ทันที คนถือหุ้นตรงนี้ทำยังไงครับ ถ้าสายเทรดเก็งกำไรก็ต้อง stop loss ออก ไม่รู้ stop loss กันทันหรือเปล่า แต่ก็ยังมีนักลงทุนบางท่านนะครับ ถือยาวกินปันผล โดยเริ่มมาถือตรงนี้ ตรงช่วงที่มีข่าวว่า IVL จะมาซื้อบริษัท ถ้าไม่ stop loss ท่านก็ติดดอยยาวตรงนี้แหละ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ บางคนก็มาช้อนซื้อตรงนี้ก็ได้กำไรไป แต่สายเทรดเก็งกำไรเมื่อเห็นหุ้น ราคามันจะร่วงลงก็ขายครับ ส่วนคนที่ถือยาวถืออยู่ตรงนี้ก็มีความคิดมีความหวังว่ามันจะเด้งขึ้นไป แต่ก็ผิดหวังครับ เพราะว่าราคาหุ้นร่วงลงมา ร่วงลงมาเรื่อยเลย ก็มีบริเวณนี้ครับที่ทำท่าจะกลับตัวเด้งขึ้นไปลงมาพักแล้วก็ rebound ขึ้นไป แต่ก็กลับตัวไม่สำเร็จ ถอยหลังกลับลงมา มีการประกาศงบไตรมาสที่ 4 ประกาศเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 คนก็เก็งกำไรกันนะครับว่าราคาหุ้นจะกระเด้งขึ้นผลประกอบการของบริษัทน่าจะดีแต่ก็ตรงกันข้ามเลยครับ บริษัทยังมีกำไรอยู่แต่กำไรลดลงราคาหุ้นก็ร่วงลงมาถึงบริเวณนี้ แล้วก็มีการสะสมกำลังทำท่า rebound ขึ้นช้าๆแล้วก็ลงมาพักตัวไม่หลุด low เดิมนะครับ low เดิมอยู่ตรงนี้ลงมาพักตัวที่ 13.20 บาทแล้วก็ทะยานขึ้นไป แล้วก็เบรกแนวต้านที่ 14.30 บาทได้เป็นทรงขึ้น ลงมาพักแล้วก็ทะลุแนวต้านเป็นทรงกลับตัวครับแต่ว่ากลับตัวแบบยังไม่ค่อยเข้มแข็งกลับตัวแล้วก็ไม่น่าจะลงมาที่เดิม น่าจะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับแต่ว่าหุ้น PTL ก็ลงมาแล้วก็อ่อนแรงพอมาถึงช่วงตรงนี้แหละครับช่วงสำคัญหุ้นกำลังทำท่าจะกลับตัวแต่ว่าดันมามีการขึ้นเครื่องหมาย XD อีกรอบหนึ่งเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ก็เป็นธรรมชาติของ XD ครับ ขึ้นเครื่องหมายทีไรหุ้นก็เกิด dilution effect ร่วงลงมาแต่ก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่ครับวันที่ 9 วันที่ 10 ก็มีแรงเด้ง rebound ขึ้นไปแท่งเขียว 2 แท่งนี้นะครับแต่ที่บอบช้ำที่สุดก็คือวันที่ 10 สิงหาคมเนี่ยมีการประกาศงบผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของปี 67 งบออกมาพลิกจากกำไรมาเป็นขาดทุนแล้วก็ขาดทุนเยอะด้วยประกาศงบ 17:13 น.ของวันที่ 10 สิงหา วันที่ 11 สิงหาราคาร่วงพุ่งลงมาอย่างแรงแต่ก็ยังไม่เท่าช่วงนี้ครับยังไม่เท่าช่วงนี้ขยายใหญ่ให้ดูหน่อยนึง นะครับราคาหุ้นเปิดที่ 13.30 บาท ลงมาทำโลต่ำสุด 11.80 บาท แล้วก็พุ่งขึ้นไปปิดที่ 12.10 บาท จาก 25 บาทลดลงมาเหลือ 12.10 บาท ลดลงไป 50% เลยหุ้น PTL ก็เป็นหุ้นดีตัวหนึ่งครับจ่ายปันผลดีมากแต่งบผลประกอบการลดน้อยถอยลงลดจากการมีกำไรแต่กำไรลดลงตรงนี้ก็บริษัทมีกำไรแต่กำไรลดลง แต่ตรงนี้บริษัทมีกำไรแต่พลิกกลับมาเป็นการขาดทุนข้อมูลของบริษัทตอนนี้ก็ขึ้นเป็นตัวแดงครับบริษัทขาดทุนเดี๋ยวขึ้นอัปเดตตารางตรงนี้เนี่ย PTL ก็จะเป็นสีแดงใครถือกินปันผลถือยาวๆก็คิดหนักพอสมควรครับจริงๆแล้วสาย VI เนี่ยเขาไม่ไปซื้อหุ้นที่ราคา 25 บาทใครจะเป็น VI ถือยาวเนี่ยต้องมาซื้อหุ้นประมาณ 8 บาท 6 บาทอยู่บริเวณนี้ครับซื้อที่ 25 บาทนี่มันไม่ใช่ VI ครับเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากมหาศาลแต่ถ้าบริษัท IVL มาซื้อตรงนี้ก็ถือว่าท่านตัดสินใจถูกต้องได้กำไรเยอะพอสมควรแต่เมื่อ IVL ไม่ซื้อข่าวก็เงียบหายไปและวิกฤตการเลวร้ายก็เกิดขึ้นที่จุดนี้ แล้วก็จะร่วงลงมาถึงไหนยังไม่มีใครตอบได้บริเวณนี้ก็ถือว่าหาแนวรับไม่ได้แล้ว ต้องเป็นแนวรับจิตวิทยาเท่านั้นถ้าหุ้นยังร่วงลงมาเนี่ยก็มารอรับที่11บาทครับถ้ายังร่วงลงมาต่อก็10บาท9บาท8บาทเรียงลำดับกันลงมาแบบนี้ จนกว่าจะหาสัญญาณซื้อได้สัญญาณซื้อก็จะเป็นสัญญาณที่นักเทรดเก็งกำไร ก็จะซื้อช้อนซื้อเพื่อเก็งกำไรครับเหมือนกับบริเวณนี้เหมือนบริเวณนี้บริเวณนี้ตรงนี้ตรงนี้สายเทรดเก็งกำไรก็หาจังหวะให้ดีแต่จะถามว่าตรงไหนไม่มีใครทราบครับส่วนสาย VI คนที่ถือ6บาท8บาทท่านก็ยังสบายอยู่ส่วนคนที่ซื้อที่25บาทท่านสูญเสีย capital gain ไปมากมายเลยเฉพาะตรงนี้ก็เสียไป 5-6 บาทแล้วมารวมตรงนี้เข้าไปอีกเนี่ยก็เป็น 12-13 บาทที่สูญเสียไปคูณด้วยจำนวนหุ้นก็จะออกมาว่าสูญเสียมหาศาลแล้วโอกาสที่หุ้นจะดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ย ไปถึง25บาทเนี่ยก็มีครับไม่ใช่ไม่มีแต่ใช้เวลากี่ปีไม่มีใครทราบการเล่นหุ้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับอย่าคิดเอาแต่ได้อย่างเดียวต้องคิดถึงตอนเสียด้วยถ้าเสียหายท่านต้องรีบ stop loss แล้วก็ไม่ต้องไปต่อรองไม่ต้องไปอุทธรณ์ไม่ต้องไปฎีกาครับถ้า cut loss stop loss ออกไปแล้วมันจะเด้งใส่หน้าเราก็ค่อยหาซื้อใหม่ก็เลยเป็นที่มาของ PTL Part 2 แล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่ง Part 3 นะครับตอนมันกลับตัวเป็นขาขึ้น Happy Sunday อย่าเครียด วันอาทิตย์สวัสดีวันนี้ก็ยังคงเป็นวันหยุดนะครับวันจันทร์ก็หยุดชดเชย เจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันอังคารเปิดตลาดขอให้มั่งมีมั่งคั่งโชคดีร่ำรวย วางแผนเทรดวางแผนทำการบ้านกันอย่างหนักๆแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่งเทรดหุ้นลงทุนในหุ้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ